อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ <coughs> เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม MIR M นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีหาเหรียญเงินนะครับที่เป็นเหรียญเงินรูนี่แหละนะครับซึ่งมันสำคัญมากๆในเกมนี้นะครับแต่มันจะบอกว่าแม่งมันหาไม่ได้เลยพี่มันหาได้จากที่ไหนบ้างมันไม่มีตังค์แม้กระทั่งจะซื้อยากัดก้อนเกลือกินสุดๆนะครับผมมันตึงจัดๆเลยเวลาไปฟาร์มเก็บเวลนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมฝากร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ด้วยนะครับผมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมเติมแบบ ไอ ดี Pass นะครับผมที่สำคัญนะครับทางจอห์นชาวไร่เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมถ้าสนใจที่จะเติมเงินเกมไหนนะครับก็ให้กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวิธีหาเจ้าตัวนี้ครับนี่ข้อมูลทรัพย์สินเรียบร้อยนะครับผมมันคือเหรียญเงินนะครับจะเรียกว่าเหรียญเงินรูหรือเหรียญอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ในการซื้อของรายสัปดาห์ซื้อของรายวันนะครับซื้อยาในการออกไปฟาร์มซื้อ buff ในการใช้ลงดันนะครับซึ่งมันมีวิธีไหนบ้างที่มันจะได้เจ้าเหรียญตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะบอกไว้ให้ในคลิปนี้นะครับผมเราไปเริ่มกันเลยนะครับวิธีแรกเลยครับผมง่ายๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าแบบง่ายๆนะครับกดเข้าไปที่ quest ครับแล้วคุณก็เรียกไปที่ quest คำขอครับ quest คำขอเนี่ยแหละประจนภัยครับนี่เห็นไหมครับของผมจะมีอยู่ห้า quest ซึ่งผมอะเลเวลสามสิบเจ็ดดังนั้นเนี่ยมันเลยมีห้า quest แต่เมื่อไหร่ที่ผมเลเวลสี่สิบมันจะกลายเป็นเจ็ด quest ตรงนี้ครับเห็นไหมกดตรงนี้ดูปุ๊บเราจะรู้ทันทีเลยว่าเลเวลอะไรมันถึงจะให้ quest เพิ่มเห็นไหมครับทุกๆห้าเลเวลนะครับบางอันก็หกเลเวลแล้วแต่มันนะครับผมดังนั้น quest ห้า quest ที่ผมทำเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับเงินประมาณ ห้าพัน หนึ่งหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น สองหมื่น นะครับผมก็คือลำดับการได้เงินเนี่ยก็คือ quest นะครับผมยิ่งเลเวลสูงเนี่ยมันก็ได้ยิ่งได้เงินเพิ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นในวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำ quest คำขอทั้งหมดนะครับคุณได้เงินเป็นแสนสองแสนนะครับผมนี่ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเลเวลสี่สิบบอกเลยว่าแม่งเยอะกว่าเดิมนะครับที่สำคัญนะครับมันยังมี quest ตรงนี้อีกครับก็คือ quest เก็บเกี่ยว นะครับผม quest เก็บเกี่ยวเนี่ยมันมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือเวลามันให้คุณทำ quest เก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งเก็บเกี่ยวขั้นต้นกับเก็บเกี่ยวขั้นกลางตกปลาขั้นต้นตกปลาขั้นกลางแล้วก็ขุดขั้นต้นขุดขั้นกลางถูกไหมครับ ดังนั้นให้เรารับขั้นต้นกับขั้นกลางนะครับผมไปด้วยกันเลยนะครับผมแล้วเราก็ ไปขุดนะครับผมกดกดไปขุดที่ขั้นกลางทีเดียวเลย นะครับมันจะได้ทั้งสองอย่างนะครับผมพร้อมกัน นะครับพอมาถึงปุ๊บคุณก็กดเลย เนี่ยมันก็จะวิ่งไปขุดครับ <coughs> เออมันจะวิ่งไปขุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณดูนะครับอันบนสิบอันล่างห้ามันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ปึ้งเห็นไหมครับกลายเป็นหกกับสิบเอ็ดแล้วนะครับผม ดังนั้น ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าคุณอย่าไปกดที่ quest ขั้นต้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปกดที่ quest ขั้นต้นเนี่ยเวลามันไปขุดสีขาวนะครับผมหรือว่าขุดของที่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับมันก็จะได้แค่เฉพาะขั้นต้นมันจะไม่ได้ขั้นกลางดังนั้นเทคนิคง่ายๆก็คือคุณจะต้องเก็บขั้นกลางแล้วมันจะได้ขั้นต้นไปด้วยนะครับก็คือวิธีนี้จะทำให้คุณเนี่ยย่นระยะเวลานะครับในการทำ quest ลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยพวก quest พวกนี้ได้เงินเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผม <coughs> กดเข้าที่ quest เหมือนเดิมครับนี่ quest คำขอครับแล้วก็ฝีมือครับ และที่สำคัญเนี่ยมันจะได้เงินได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ในส่วนของเอ่อการเก็บเกี่ยวแล้วก็การขุดการตกปลาด้วยนะครับยังไงก็แนะนำว่าให้มาทำและที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมีพวกผลึกพวกนี้นะครับที่มันเอาไปไว้ใช้สร้างของด้วยนะครับผมแล้วก็สงครามนะครับในการตีบอสรายวันนะครับพวกบอสวิญญาณนะครับผมไอวิญญาณเอ่อ อะไรเดียครับวิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นเนี่ยพระผู้ใหญ่เนี่ยที่มันจะเด้งขึ้นกลางจอเนี่ยนะครับผมเออไอตัวนี้ผมแม่งมองไม่ทันไม่ได้ดูเลยนะครับแม่งโบยตีอีกตัวนึงอยู่นะครับผมดังนั้นก็ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครทำพวก quest พวกนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันได้เงินเยอะนะครับ ดังนั้นเอาง่ายๆว่าใน quest คำขอผมรวบรวมให้เลยนะครับ quest คำขอเนี่ยคุณต้องพยายามทำทุกอันครับ นะครับแล้วมันก็จะได้ แบบว่าได้เงินน่ะรายวันน่ะเยอะนะครับผมก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คืออันแรกนะครับผมต่อมานะครับมันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับ <coughs> สิ่งที่มันจะทำให้คุณได้เงินนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เหรียญเงินโบราณนะครับผมถามว่า เหรียญเงินโบราณเนี่ยมัน มันจ้าบยังไงใช่ป่ะมันมันจ้าบยังไงมันดียังไงนะครับก็หนึ่งเหรียญเนี่ยมันเท่ากับเอ่อเหรียญเงินเนี่ยนะครับหนึ่งหมื่นนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับอัตราการขาย เห็นไหมครับอยู่ทางขวาบนถ้าเกิดว่าคุณเอาไปขายเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเหรียญหนึ่งเนี่ยเท่ากับหนึ่งหมื่นสิบเหรียญก็แสนหนึ่งแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วมัน drop จากไหนอ่ะเอาง่ายๆครับ เจ้าเหรียญตัวเนี้ย มัน drop จากมอนเนี่ยแทบจะทุกตัวในเกมเลยนะครับแต่ที่สำคัญนะนะครับคุณก็จะกดใช้คุณก็ดูด้วยแล้วกันนะครับมูลค่าของเหรียญอันนี้เนี่ยมันคือสิบสองทองนะ บางครั้งมันขึ้นไปถึงสิบสามทองสิบสี่ สิบห้าทองมันแล้วแต่ว่าจะมีคนมาดึงเหรียญเนี้ยเอาไปแบบว่าปลดปลดล็อกพวก เอ่อสัตว์พาหนะหรือเปล่าดังนั้นคุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณต้องการจะใช้ทองหรือว่าคุณต้องการจะใช้เหรียญเงินนะครับเพราะว่ามันเป็นสองช้อยให้คุณนะครับผม เหรียญเงินพวกนี้เนี่ยนะครับมันจะ drop ตามมอนทั่วไปนี่คุณกดขึ้นมาเห็นไหมเห็นนะ มีมอนตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะเนี่ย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  drop หมดอะนะครับแต่อัตราการ drop ง่ายยากเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะอาจจะต่างกันหรืออาจจะเท่ากันหมดทุกตัวนะครับผมแต่ที่ผมได้เห็นบ่อยๆนะที่มันตกบ่อยๆเลยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะลงในพวกดินแดนพวกนี้ <coughs> ในเนี้ยตกบ่อยนะครับ เออในเนี้ยมันตกบ่อยแล้วก็มันมีของอย่างอื่นด้วย นะครับแล้วก็ไดดันนี้ก็ตกบ่อยเช่นกันครับอันที่สองเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งยากครับลงอันหนึ่งพออันหนึ่งเนี่ยมอนเพียบแล้วนะครับผมตีให้ทันก่อนเถอะนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ฟาร์มเงินเหมือนกันครับบอกเลยว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันได้เป็นสองแสนเลยนะแสนสองแสนนะครับในการอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันมีข้อแม้ <coughs> คุณจะต้องยืนให้ถูกโซนคุณต้องยืนให้เป็นสองคุณจะต้องมี buddy ในการลงถ้าเกิดว่าของคุณอ่ะยังไม่ถึงอย่างผมเนี่ยตัวเนี้ยนักเวทเนี่ยนะครับมันสามพันหกอยู่เลยมันยืนคนเดียวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่า คุณลงไปฝืนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า คุณ ปั๊มเยอะแล้วพอปั๊มเยอะเนี่ยพอมันกลับเมืองปุ๊บเนี่ยพอมันว้ามาใหม่มันก็จะใช้เงินเยอะในการซื้อยาถูกไหมเออเห็นไหมเนี่ย quest ทำเนี่ยดูเด็ ได้แล้วสองหมื่นเออ ง่ายๆเลยครับ จะไปไหนนะลูกพี่ก็ขุดแม่งเหมือนเดิมเนี่ย เออ ขุดเหมือนเดิมเนี่ยเห็นไหมครับได้สองหมื่นนะเมื่อกี้ quest ขั้นกลางนะครับผมเดี๋ยว quest ขั้นต้นระหว่างที่เราอธิบายไปเดี๋ยวมันก็คงจะครบแหละมั้งนะครับผมโอเคเรากลับมาที่เจ้าเหรียญเงินโบราณนะครับผมเหรียญเงินโบราณอ่ะมันมีวิธีฟาร์มหลายอย่างนะครับ ก็คืออย่างวิธีที่ผมบอกไปครับว่า เราไปฟาร์มตามมอนปกติมอนใน dungeon ใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวคุณไม่แข็งพออ่ะคุณก็ต้องหาปาร์ตี้สักสองคนนะครับสองคนสามคนแล้วแต่ว่าคุณจะไหวแค่ไหนหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวยิงไกลเหมือนผมอ่ะคุณอาจจะไปแจมก็ได้คุณอาจจะไปยืนยิงแจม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 ก็ได้แล้วก็ให้ให้ไอสัตว์เลี้ยงของคุณไปเก็บเงินเก็บเงินนะครับก็ได้เช่นกันนักเวทมันเล่นได้หลายรูปแบบแต่ถ้าคุณเป็นนักดาบนะผมบอกเลยแม่งยากนักดาบอ่ะมันเป็นตัวที่กระโดดกระโจนเข้าไปหามอนดังนั้นเนี่ย เวลามันกระโจนเข้าไปหามอนเนี่ยนะครับแล้วมันจะโดนมอนอ่ะสมมติว่ามอนมอนเกิดจุดสามตัวใช่ไหม พอมันกระโดดเข้าไปฟึบอ่าโอเคมันฟันหมูก็จริงแต่อย่าลืมว่ามันโดนแล้วสามฮิตก็คือมอนทุกตัวฟาดแม่งอ่ะตัวละทีแม่งก็หน้าไหม้แล้วถูกป่ะแล้วก็แม่งก็กดยารัวๆกดยารัวๆนะครับดังนั้นเนี่ยพวกตัวยิงไกลตัวนักเวทอะไรพวกนี้ได้เปรียบนะครับแม้แต่ยิงไกลๆมอนอาจจะตายก่อนก็ได้นะครับมอนอาจจะตายก่อนที่จะมาถึงตัวเราดังนั้นเนี่ย <coughs> มันก็จะได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันที่อาชีพดังนั้นเนี่ยแล้วแต่ความชอบของคุณแล้วว่าคุณจะชอบแบบไหนนะครับผมแล้วที่สำคัญมันมีอีกวิธีหนึ่งในการหาก็คือให้คุณอ่ะมา map ต้นเลย อ่ะ map map นี้ก็ได้นะครับเอาไม่เอาเอา map นี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่ map นี้ครับนี่ แล้วคุณก็ warp ไปเลยครับมอนตัวไหนก็ได้ครับลงไป นะครับมอนเลเวลหนึ่งเลเวลสี่หรือคุณจะเอาเลเวลหก คุณคุณชอบแบบไหนอ่ะคุณไปได้เลยนะครับคุณจะเอาหมาเลเวลห้า เออหรืออะไรอ่าสมมติถ้าคุณจะไปเลเวลสี่ อ่าเดี๋ยวเรา warp ไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขออีกสี่ทีคือถามว่าเราไปตรงนั้นน่ะผมบอกก่อนว่ากันว่าข้อดีข้อเสียมันดียังไง ก็คือหนึ่งมันจะได้ยามานากับยาเลือดที่เป็นขวดเล็กนะครับเพราะว่าเราจะไม่ทำการปั๊มอะไรเลยนะครับแล้วเราจะปิด skill ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งเราจะได้ฟาร์มเหรียญนะครับสองคือเราจะได้ฟาร์มยานะครับยาพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเอามาเก็บไว้ใช้ได้นะครับผมดังนั้นนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าจะประหยัดแล้วเอาไปฟาร์มอ่ะมันก็ทำได้แต่ผมจะบอกให้ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับตรงเลือดขวดเล็กเนี่ยนะครับผมเลือดขวดเล็กเนี่ยเวลาคุณเอาไปฟาร์มอ่ะในจุดที่แบบว่าเป็นมอนลุมอ่ะนะครับผมมันจะยากครับเพราะว่า เออมันปั๊มไม่ทันเห็นไหมครับอ่ะดู quest ขั้นต้นก่อนเห็นไหมได้ห้าพันครับแต่ quest ขั้นกลางได้สองหมื่นนะครับโอเคเดี๋ยวผม warp ไปให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ แล้วก็มาที่ map หนึ่งนะครับอ่าผมจะเอามอนตัวไหนดีเอาตัวเอาตัวเลเวลสี่ได้ รู้ไปเดียวตายป่ะ ถ้าไปเดียวไม่ตายไม่เป็นไรครับปาธรรมดาสองทีก็ได้ครับ เนี่ยนะครับแล้วคุณก็ยิงแม่งเลยครับครับ อ่าทีเดียวตายบ้างไม่ตายบ้างอ่ะถ้าติดคีก็ตายอ่ะ อ่ะอย่างนี้ก็โอเคอ่ะลองดูเห็นไหม สิบสี่เห็นไหมได้เงินตัวหนึ่งห้าสิบหก ได้เงินหกสิบกว่าอ่ะไหนมาสี่สิบกว่าได้เงิน เงินก็ได้นะครับดังนั้นน่ะ เวลาเราปาเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คุณก็ได้แล้วนะครับผมหลายหมื่นอยู่นะเออสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วแต่นะครับว่าคุณจะเอามอนเยอะมอนน้อยแค่ไหนถูกป่ะแล้วมันก็อยู่ที่ว่าคุณปาทีเดียวตายไหมสองทีตายไหมนึกออกป่ะ เออมันมันมีอัตรา มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาพัวพันนัวเนีย อ่าลองไปอยู่ตรงมอนที่แบบเยอะๆอ่ะ คุณนะ ปึ๊บ อ่ะ อ่ะปลา ไปเห็นไหม เนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยมันได้ยาพวกนี้มาคุณเห็นป่ะเนี่ยยาแดงยาฟ้าเนี่ยมันได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าเราปิดมอนเร็วไง เออพอเราปิดมอนเร็วเนี่ย มันก็ได้ทั้งเงินได้ทั้งเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็ได้นะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ drop นะครับบอกเลยว่า drop เหมือนกัน ดังนั้นคุณก็เลือกเอาว่าวิธีนี้คุณชอบไหมคุณโอเคหรือเปล่านะครับผม เออก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันสามารถหาได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าในการอัพพวกพาหนะนะครับผมหลายๆคนก็ร้องเจี๊ยกว่าเฮ้ยทำไมมันมันแพงจังนะครับเราไปดูในร้านค้านะครับ เราเข้ามาที่พาหนะครับเห็นไหม เนี่ยเวลาเราจะขึ้นระดับอ่ะเห็นปะเราต้องเสียเงินก่อนแล้วเราต้องเสียทองแล้วข้อเสียทองเสร็จก็ต้องตามด้วยเหรียญเหรียญเงินเห็นไหมเหรียญเงินตรงเนี้ยเอาจริงครับการที่ว่าจะมีใครมาฟาร์มได้เงินระดับแบบห้าล้านสิบล้านยี่สิบล้านตอนนี้มันไม่มีหรอกครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไปดึงไอเหรียญโบราณนะครับผมเออ เขาก็จะไปดึงไอเหรียญโบราณมาเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มาขายเออมาใช้มามามาขายร้านแล้วมันก็ได้เป็นเงินแล้วก็เอาเงินไปปลดพาหนะนะครับแล้วก็หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เป็นเงินจริงใช่ไหมเกมนี้ก็ทำได้ครับคุณเข้าที่ตลาดครับแล้วก็เข้าที่ตลาดขนส่งครับแต่คุณต้องเติมเงินสามร้อยก่อนเพื่อที่จะใช้โหมดระบบนี้นะครับซึ่ง ในนี้เนี่ยเขาก็เอาเหรียญมาขายกันอยู่นะเห็นป่ะนี่ไงนี่นี่นี่เห็นนะ เห็นนะ rate ในการขายมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อันนี้เป็นเหรียญเอ่อ เอ่อ P เอ่ออะไรนะ พี วี Mix S นะครับผมอ่าเป็นเหรียญนั้นเอาง่ายๆว่าเขาก็เหรียญหนึ่งประมาณสักสามสิบบาทนะครับผมหรือสามสิบห้า ก็คือมันดีดขึ้นลงนะครับผมเอาเรียกเป็นว่า ยู เอส แล้วกันนะครับอย่างสามสิบเจ็ดอันก็ขายได้ประมาณเจ็ดสิบบาทผมตีให้คร่าวๆนะ เนี่ยมาสามสิบเจ็ดอันเนี่ยมันเหรียญ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผม คุณก็ลองดูแล้วกันว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับคุณอยากได้เป็นเงินจริงอยากได้เป็นเงินในเกมหรือว่าคุณจะเอามาใช้นะครับผมเป็นเงินในการซื้อยาทำตัวฟาร์มของฟาร์มมอนอันนี้ก็เรื่องของคุณแล้วนะครับผมก็บอกวิธีหานะครับผมทั้งหมดเอาไว้ให้แล้วนะครับอย่าลืมครับทำที่ quest เนี่ย quest เนี่ยสำคัญเลยในแต่ละวันนะครับผมควรจะทำนะครับโอเคยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับสำหรับใครที่จะเติมเกมนะครับผมยังไงฝากจอห์นชาวไร่ไว้ด้วยนะจ๊ะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ